เรียกว่าก้านก้านสาหร่ายเนาะ นี่ใบมัน น้ำทะเลมันซัดเข้ามาเต็มหมดเลย จากสีน้ำตาลกลายเป็นสีเขียว เห็นเห็น มีทรายอยู่ด้วย ต้มแบบนี้แหละล้างทรายออกนำ เดี๋ยวก็ไปล้างน้ำอีกเทื่อนึง สองเทื่อสามเทื่อก็ว่าไป นี่เริ่มเป็นสีเขียวแล้ว หน้าตามันก็ประมาณนี้ล่ะสุกแล้ว เขียวเป็นตาแซ่บ ข้อยจิ้มกับน้ำแจ่วธรรมดานะ <coughs> โอ้ย <coughs> น้ำจิ้มแจ่วธรรมดา ข้อยว่าแซ่บบ่แซ่บมันขึ้นอยู่กับผู้มักมากกว่า กรอบ กรุบกรุบ อืม อืม ต้องไปหาแบบนี้มาเพิ่ม อืม แบบยาวๆ อะไรสิแซ่บนะ มาลองหลายๆอัน กรอบมาก ต้มบ่โดน ต้มประมาณสองสามนาที มักอันนี้ มักอันนี้ อืม มันกรอบ มันกินปลาหมึกอ่ะ เดี๋ยวลองอันอื่น อืม แซ่บ ใช่จ้ะ อันยาวๆเนี่ย อันยาวๆเนี่ยมันน้ำสิแซ่บบ่ ท่าทางเหมือนจะหยาบเนาะ เอาเล็กๆหน่อย <laughs> บ่หยาบ กรอบ กรอบอร่อย กรอบอร่อย อร่อยมาก อืม อยู่ที่คนชอบเนาะ ข่อยบ่ตัด ข่อยบ่ตัดบ่หยังเด้ เพราะว่าสิให้รู้ว่าอันใดมันเป็นลักษณะใด อืม ต้องยกนิ้วให้สองนิ้วสามนิ้วเลย เดี๋ยวลองอย่างอื่น อันไหนอร่อยที่สุด อันนี้อะไรเนี่ย จำไม่ได้ว่าเก็บอะไรมา ลองดูนะ อืม อันนี้ไม่เท่าไหร่ อันนี้ไม่เท่าไหร่ มันหยังน้อยนี่เนาะ อืม ลักษณะอย่างนี้ ดูนั้นจะเป็นยังไง อันนี้คราวต่อไปสงสัยต้องต้มนานอีกนิดนึง มันมีความขมอะ ขมขมกรอบกรอบๆถ้าคนชอบขม อืม อันนี้แนะนำคนชอบขมนะ แต่ตัวค่อยไม่เท่าไหร่ <laughs> บ่มักปานใด อันนี้ขมนิดนิดบ่ขมซอสะเดา ขมนิดนิดขมน้ำกลน อืม แต่ชอบที่สุดเลย อันนี้ชอบ อันนี้กรุบกรับ ต้องไปหามาเพิ่ม เอามาแค่นี้เพราะว่ามาลองซิมเบิ่งซื่อๆอืม ชอบ อืม บ่น่าเชื่อเนาะ ข้อยย่างกายเตะเล่นอยู่ซุมื้อเดะ มันสัตว์มา มันสัตว์มาเกยฝั่งตาม ตามหาด ข้อยย่างเล่นเกือบซุมื้อ เตะเล่นเกือบซุมื้อ เลย เลยลองถามหมู่พวกในกลุ่มเบิ่ง เขาบอกว่ากินได้ว่าซั้นว่า โอ้ แซ่บ กรอบ อันนี้แซ่บกว่าหมู่ อืม ใบสวยๆมัน อันนี้ก็อร่อย อืม มีความกรอบ กรอบๆเนิร์ดๆกรอบๆแบบแบบสาหร่ายนั่นแหละ แต่ว่า ถือว่าผ่าน ผ่านสุดยอด อันนี้เหมือนจะเหนียวนะ อืม แต่กรอบมาก อืม สุดยอดค่ะ มากมากมากถือว่าผ่าน เดี๋ยวข้อยสิ <coughs> เหลือไว้หน่อยหนึ่งแล้วข้อยสิไปหั่นหั่นหั่นเฮ็ดเมนูแนวอื่นนำ ตอนนี้ถือว่าซิมเบิ่งก่อน